สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คิมมาเป็นกรรมกรนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยก็คือน้ำซึมลงห้องใต้ดินในหน้าฝนนะคะ พวกเราก็เลยจะเอาพลาสติกปูก่อนนะคะ แล้วก็เอาดินถมลงไปค่ะ ตอนนี้สั่งดินไปแล้วรอดินมานะคะ นี่นะคะเราก็ต้องเอาดินมาถมตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกมาแล้วน้ำมันไหลลงห้องใต้ดินนะคะ เนี่ยเราก็ต้องเอาไปถม เราต้องตัดออกค่ะทุกคน ต้นไม้บ้านหลังนี้เยอะ แต่เขาก็ทำความสะอาดดีนะ คนเช่าอ่ะ เออเขาก็ตัดดีค่ะ นี่นะคะ เราต้องปูพลาสติกข้างล่างก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาดินเข้ามาใส่นะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะยากเนาะ ที่จะเอาดินจากตรงโน้น แล้วก็ผ่านพุ่มไม้ แล้วก็มาเทตรงนี้ค่ะ น่าจะนานอยู่นะคะ ทำงานวันนี้ ใส่พลาสติกตรงนี้นะคะ เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วน้ำมันไหลลง ไหลลงห้องใต้ดินนะคะทุกคน ก็เลยวันนี้ก็เลยซื้อดินมาแล้วก็มา ไฟฟ้าก็ดับนะคะทุกคนวันนี้ ก็เลยซื้อดินแล้วก็มาขนใส่ รถดินมาแล้วนะคะ ทุกคน ไอตัวนั้นมันค้ำ ทุกคนคะ ความจำโทรศัพท์ของคิมอะมันเต็มจริงๆอะคิมถ่ายตอนเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์มันเซฟไม่ได้ค่ะ เราอะเอาดินถมสูงมาก แล้วก็เกลี่ยออกมาจากผนังประมาณหนึ่งเมตรนะคะทุกคน อันนี้คือเริ่มทำก็มีถ่ายไว้บ้างแล้วก็เซฟได้ค่ะ แต่ว่าอันที่เสร็จสมบูรณ์จริงๆอะไม่ได้ถ่ายค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ